เทคโนโลยีเครื่องสำอางสายคอสเมติก รายวิชานี้จะศึกษาเกี่ยวกับเครื่องสำอางสมุนไพรโดย 1. สำรวจปัญหาหรือความต้องการของผู้บริโภคในการใช้เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของสมุนไพร
ピンポーン。
2. ศึกษาสรรพคุณของสมุนไพรและกระบวนการผลิตเครื่องสำอางชนิดต่างๆ 3. ออกแบบวางแผนการพัฒนาเครื่องสำอางสมุนไพรให้สอดคล้องกับปัญหาหรือความต้องการของผู้บริโภค 4. ลงมือดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ และมีการทดสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ 5. นำเสนอสมุนไพรต่อสาธารณชนรวมถึงติดตามผลการพัฒนาเครื่องสำอางสมุนไพร
Gol!